สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part นะคะ คนโสดมีคู่ และความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Time stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มกันที่ part ของคนโสด สถานการณ์ความรักของคุณนะคะ Magician โอ้ย ช่วงนี้นะคะ ระวังคนเจ้าชู้เข้ามานะ อืม หรืออาจจะมีคนมองว่าคุณเจ้าชู้ เพราะช่วงนี้คุณอาจจะได้ไปพบเจอคนใหม่ๆ ค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะทั้งตัวจริงเป็นๆ กับคนจากโลกออนไลน์นะคะ เด่นทั้งสองอย่าง มันเป็นเหมือนคุณมีความเหงาในใจเยอะ มีความผิดหวังหดหู่เกี่ยวกับความรักที่ผิดหวังมาก่อนหน้านี้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าฉันอยากจะออกไปเจอ อยากไปปลดปล่อยตัวเองนะคะ แต่ถามว่าความเหงาหรือความผิดหวัง ความหดหู่ ความเศร้า ความซึมเศร้า บางคนเป็นซึมเศร้านะคะ เอ่อ คิดว่าการออกไปเจอ การคุยคนนั้นคนนี้เนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น แต่หารู้ไหมว่าทุกอย่างมันก็ยังคงข่มอยู่ในจิตใจนะคะ ถ้าเราไม่ปลดล็อกมันนะคะ ถ้าเราไม่ปลดล็อกมันก็ยังอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนะคะ โอเค ทีนี้ ทีนี้นะคะ คนใหม่ที่เด่นๆเลยละกันนะคะ ที่จะเข้ามาเนี่ย สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง หกถ้วย เก้าไม้เท้า สองเหรียญ โอ้ คนนี้เนี่ยนะคะ มีโอกาสที่เขาจะโป๊ะแตกนะ เพราะเขามีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ มีทั้งคนใหม่คนเก่านะคะ คนปัจจุบัน เป็นลักษณะที่น่าจะเป็นลักษณะคนคุยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีสิ่งที่เขาปิดบังปิดกั้นตัวตนที่แท้จริงของเขาจากหลายๆคนนะคะ ไม่ใช่แค่ตัวคุณนะที่เขาปิดบัง แต่หลายๆคนที่เป็นตัวเลือก แต่ก็มีโอกาสที่เขาจะโป๊ะแตกที่ตัวเลือกตัวใดตัวหนึ่งของเขาที่เขามีเนี่ยอาจจะรู้ความจริงนะคะ ว่าเขาเจ้าชู้ว่าเขามีคนคุยคนนั้นคนนี้มากมายนะคะ เพราะเขาถูกจับตามองอยู่นะมีตัวเลือกที่จับตามองหรือแอบส่องแอบสืบอยู่ ถ้าเราเข้าไปเนี่ยอาจจะโดนพ่วงไปด้วยได้นะคะ ต้องระวัง ทีนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง หกเหรียญ เขาอยากรู้จักคุณนะ เขาปิ๊งคุณเลยแหละ แต่เนี่ยเห็นไหม ระวังว่าเราอาจจะถูกพ่วงไปกับ ปัญหาของเขาด้วยกับสิ่งที่เขาปิดบังปิดกั้นอยู่นะคะ เขามีกำแพงบางอย่างอยู่ เขามีความลับบางอย่างที่ปิดไว้นะคะ การที่เขาได้รู้จักกับคุณหรือเจอคุณเนี่ย เขาก็รู้สึกได้ว่าคุณน่าจะมี มีส่วนที่ เหมือนแบบไม่ได้เปิดใจให้กับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม เขาก็สัมผัสกับความรู้สึกตรงนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันไปก็โอเคนะ ในความรู้สึกเขาเนาะนะคะ เขาก็รู้สึกดีๆกับเราแหละ แต่มันก็จะค่อนข้างวุ่นวาย กับสถานการณ์ความรักของเขาสักหน่อย คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา Ace of Pentacles สามดาบ เป็นโอกาสใหม่ที่คุณได้เจอ แต่คุณก็แอบกลัวว่าคุณจะเจ็บอีกนะคะ ก็ไม่ได้ต้องการที่จะไปผูกมัดหรืออะไร พบเจอแล้วก็ผ่านไปคุยคุยแต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเขาคนนี้นะคะ โอเค บทสรุป แปดเหรียญนะคะ แปด โอเค แปดเหรียญ แปดดาบ อืม ในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่เรากำลังมองหาหรือเราเข้าไปเนี่ย มันไม่สามารถแก้ไข ปัญหาที่มันฝังอยู่ในจิตใจที่มันหยั่งรากได้นะคะ แต่มันจะยิ่งทำให้คุณเนี่ยยิ่งกังวล แล้วก็คิดมาก ไพ่แนะนำให้คุณลองโฟกัสในสิ่งที่คุณชอบหรืออยากทำ ถามว่าคุณไปพบปะเจอคนใหม่ๆ ไปสังสรรค์ปาร์ตี้นะคะ หรือเจอใครใหม่ๆในโลกออนไลน์ ปัดตรงตินดง Tinder ใดๆก็ตาม ได้ไหมก็ได้นะคะ แต่แค่อย่าเอาใจลงไปเล่นก็พอนะคะ รอนิดนึงค่ะ จังหวะของคุณอาจจะยังไม่ได้มานะคะ แต่ไม่ได้แปลว่าไม่มา มันแค่ยังไม่ถึงเวลาเท่านั้นเอง ไพ่ความรัก Wedding นะคะ ระวังเจอกับคนที่แต่งงานแล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วด้วยนะ ช่วงนี้ความรักไม่เด่นนะคะ สำหรับคุณบางคนอาจจะมีการมูเตลูนะคะ เอ่อ อธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของความรักหรือเนื้อคู่นะคะ ในช่องเนี่ยก็มีบทสวด เอ่อ ดึงดูดความรัก อยู่เหมือนกันนะคะ ลองดูใน playlist ได้นะคะ โอเค part ของ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนที่มีคู่นะคะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ มาดูไพ่ในฝั่งคุณกันก่อนเลยนะคะ สามเหรียญนะคะ สองเหรียญ สามถ้วยนะคะ Tower แล้วก็ The Moon อืม ในช่วงนี้คุณอาจจะช่วงนี้หรือก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกัน plan บางอย่างร่วมกันในความสัมพันธ์นะคะ ขยับขยายความสัมพันธ์ การมีลูกหรือการทำธุรกิจร่วมกันต่างๆนะคะ เหมือนจะ ชะลอนะ ชะลอตัวไปนิดนึงนะคะ ด้วยงบประมาณหรือมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง และก็เรื่องของคนนอกอย่างเช่น เพื่อนฝูงผู้ใหญ่หุ้นส่วนต่างๆนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ ในความสัมพันธ์เนี่ยมันกระทบมาที่ความเข้าใจระหว่างคุณกับคนรักด้วย นะคะ อืม ก็เลยเป็นอะไรที่จะต้องดิวทั้งคนนอกนะคะ ที่เป็นผู้ใหญ่เพื่อนฝูงหรือหุ้นส่วน แล้วก็ต้องดีลกับคนรักของคุณด้วยเช่นเดียวกัน เพราะเขาจะเข้าใจผิดไปในอีกรูปแบบหนึ่ง นะคะ โอเค ทีนี้ ฝั่ง คนรักของคุณนะคะ Knight of Cups Queen of Pentacles เจ็ดดาบ ในที่นี้ค่ะ ชาวธาตุดินและธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ฝั่งคนรักของคุณเนี่ย โอเค เขาไม่ไว้วางใจคุณเท่าไหร่ เกี่ยวกับเรื่องของการที่เรามีการคุยหรือการแพลนบางอย่างร่วมกันกับเขาไว้อะค่ะ เขามีการส่องการสืบลองเช็คดูเกี่ยวกับคุณนะคะ ไม่ไว้วางใจนะคะ และมีโอกาสที่ จะเกิดการทะเลาะได้จากเขานะคะ ปากเสียง ระวังในเรื่องของคำพูดของเขานะคะ หรือระวังใจเราเอง อย่าเก็บคำพูดของเขาตอนโกรธ เพราะอาจจะมีคำพูดที่ ไม่พึงประสงค์ มันทำให้ฝั่งคุณน่ะรู้สึกว่า เป็น The Moon แล้วก็ Tower นะคะ อาจจะช็อกกับความคำพูดของเขานะคะ ที่ค่อนข้างจะทำร้ายความรู้สึกของเราพอสมควร นะ เพราะว่าเขาค่อนข้างคาดหวังกับตรงนี้เอาไว้มากๆเลย นะ ต่อไปนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง King of Wands นะคะ สิบไม้เท้า เขารู้สึกว่า คุณคงมีอะไรหลายๆเรื่องที่แบกรับเอาไว้เยอะ นะคะ มีความหนักอกหนักใจ หรืออาจจะเป็นตัวเขาเองที่รู้สึกว่ามีบางอย่างที่มันค่อนข้างจะหนักอกหนักใจในความสัมพันธ์ นะคะ เกี่ยวกับตัวคุณ เขาผิดหวังนะ กับสิ่งที่เราคุยกันไว้แล้วทำไมมันถึงทำไม่ได้ ทำไมมันถึงไม่เป็นอย่างที่คุยกันไว้ ทำไมต้องเลื่อนอีกแล้ว ทำไมต้องนู่นนั่นนี่นะคะ เขารู้สึกว่าเราจะต้องมีการคุยกับการเคลียร์กัน แต่ว่าเขาอาจจะคุมอารมณ์หรือคำพูดของเขาในตอนนั้นไม่ได้ เลยอาจจะหลุดปากหลุดพูดอะไรบางอย่างออกไปที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณ และเขาสงสัยว่าคุณมีอะไรในใจหรือมีอะไรในความลับที่ไม่ได้บอกเขาตรงๆหรือเปล่า นะคะ ต่อไปนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง เก้าไม้เท้า Nine of Pentacles Justice นะคะ Death มันเป็นสิ่งที่คุณใช่มีบางอย่างที่ ที่เราอาจจะไม่ได้บอกเขาหมด นะคะ ซึ่งการที่ไม่ได้บอกเขาเพราะกลัวว่าเขาอาจจะไม่โอเค นะคะ โกรธหรือไม่ไปต่อ แต่สิ่งที่เขาพูดกับคุณคำพูดที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ มันค่อนข้างบั่นทอนใจคุณมากๆ จนคุณเนี่ยรู้สึกว่าความรู้สึกดีๆ ความรักมันเฟดลงไปเยอะเลย จากคำพูดของเขา นะคะ มาดูข้อความในใจเขาบ้างนะ ฉันรู้ว่าฉันทำทุกอย่างพังไปหมดเลยนะคะ ฉันทำอะไรให้มันยุ่งเหยิงไปหมดเลย คุณน่ะค่อนข้างน่าดึงดูดสำหรับเขา และเขาเองก็อยากจะบอกคุณนะคะว่าเขารู้สึกยังไง เขาก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าแบบเขาเสียใจหรือเขาขอโทษหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะไม่กล้าที่จะพูดหรือบอกคุณตรงๆในคำขอโทษนั้น เพราะเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอีโก้สูงด้วยตัวเองนะคะ และแอบยึดติดอยู่กับเหตุผลของตัวเอง จุดยืนของตัวเองสูงเช่นกันนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป Hermit อืม ช่วงนี้คุณจะต้อง balance ความคิดความรู้สึกและสถานการณ์ความรักให้มากนะคะ ให้เยอะๆเลยทีเดียวนะคะ ให้เยอะๆ แล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราจะตัดสินใจอะไรในช่วงนี้ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เรื่องธุรกิจหรือเรื่อง plan นั้นนะ แต่เป็นเรื่องของคำพูดที่เขาพูดมาแล้วมันอาจจะบั่นทอนคุณหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าเพิ่งตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์หรือจะยังไงไปยังไงต่อนะคะ ไพ่แนะนำว่าให้คุณเนี่ยอยู่กับตัวเองก่อนใจเย็นๆนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนเข้ามาเองนะคะ เขาจะเป็นคนเข้ามาพูดเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำพูดที่มันบาดใจคุณน่ะ คุณจะรับได้ คุณจะเยียวยาอันนั้นได้ไหม ก็ อืม ค่อนข้างจะเหนื่อยพอสมควรนะคะ เหนื่อยพอสมควร อย่างที่บอกค่ะว่าพยายามอย่าไป อย่าไปยึดติดกับคำพูดของเขาถ้าเป็นไปได้ เพราะเราบังคับคำพูดเขาไม่ได้เนาะ True Love นะคะ Wedding บางคนอาจจะเป็นแพลนเรื่องการแต่งงาน งานแต่งงานหรือเป็น เอ่อ เรื่องที่จะทำให้ความสัมพันธ์มีความมั่นคงมากขึ้น ใดๆแล้วไม่ว่าคำพูดเขาจะออกมาในลักษณะไหนนะคะ จะดีหรือไม่ดียังไงเนี่ย ระหว่างคุณกับเขายังมีความรักที่ดีต่อกันอยู่ มองว่าให้ยึดถือความรู้สึกดีๆที่มีต่อกันเข้าไว้นะคะ แล้วมันจะช่วยพยุงความสัมพันธ์ให้ไปต่อได้นะคะ ช่วงนี้บอบบางอีกแล้วนะคะ สำหรับคนมีคู่ชาวมังกรนะคะ โอเค part คนมีคู่ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ เรามาดูในฝั่งของคุณนะ Judgment นะคะ สองถ้วย เจ็ดไม้เท้า เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็ Queen of Swords นะคะ ชาวธาตุลมค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์บอกเลยว่าในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะ in love นะตกหลุมรัก เริ่มจะตกหลุมรักคนคุยของคุณมากขึ้น <coughs> มากขึ้น มากขึ้น เรารู้แล้วแหละว่า เรามีคู่แข่ง นะคะ คุณรู้ว่าตัวคุณเองเริ่มที่จะมีคู่แข่ง และคุณก็อยากจะเป็นคนนั้นที่ได้ใจเขาไป นะคะ อยากจะเป็นคนที่อยู่ในใจเขาแต่เราจะไม่พยายามเข้าไปเป็นคนที่ จุกจิก นะคะ หรือเยอะสิ่งหรือพยายามที่จะครอบครองเขานะ คุณพยายามทิ้งสเปซบางอย่างให้เขาด้วยเหมือนกัน นะคะ มันไม่เชิงเล่นเกม แต่คุณพยายามที่จะ ดำเนินความสัมพันธ์ไปในจุดที่พยายามไม่ให้ตัวเองเป็นของตาย และพยายามให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ เป็น number one ในใจเขาให้ได้ ฝั่งเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Hierophant นะคะ สี่ถ้วย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเริ่มเบื่อเบื่อในเรื่องของความสัมพันธ์ และมีโอกาสที่จะตัดความสัมพันธ์กับใครบางคนที่เป็นตัวเลือกของเขานะคะ เขามีตัวเลือกนะ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ถึงแม้เขาจะตัดตัวเลือกตัวหนึ่งออกไป เขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์กับใคร อาจจะมามาหายหายหรือล่องลอยไปเรื่อยๆนะคะ เขาแฮปปี้กับการที่จะแบบเจอเจอคู่คนใหม่ๆนะคะ ยัง friendly ยังรู้สึกว่า ชอบสิ่งใหม่ๆ ดังนั้นคุณต้องทำตัวให้ตัวเองเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับเขาเสมอ นะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง Ace of Wands เก้าไม้เท้านะคะ เขารู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย ดู ดูมีอะไรน่าค้นหา นะคะ ดูมีกำแพง ดูมีอะไรที่แบบเขายังรู้จักไม่หมด เขายังรู้ไม่หมด แล้วมันเป็นอะไรที่เขา น่าสนใจอ่ะ น่าสนใจสำหรับเขานะคะ มันทำให้เขาแบบ ประทับใจตัวคุณในหลายๆอย่าง แล้วคุณเป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่แฟร์อ่ะ ไม่ต้องเล่นเกมอะไรให้ปวดหัว ไม่ต้องตามอะไรเขาเยอะมาก มาในทางนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะ ใน ใน ในความรู้สึกจากที่ไพ่ขึ้นมานะคะ ก็โอเค ต่อไป คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา แต่ถามว่าเขาพร้อมจะ commit หรือยัง ก็มองว่ายังนะคะ เราอยากจะ commit กับเขานะ เราต้องการที่จะเติมเต็ม ต้องการความรัก ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนมั่นคง แต่คุณไม่อยากจะไป เอ่อ เทความหวังให้กับเขามาก หรือว่า ไปให้ เขาเรียกอะไรอะ ไปโฟกัสที่เขามาก แต่กลับกลายเป็นว่าตัวเรากำลังแบกความรู้สึกเหล่านี้อยู่ สิ่งที่เราอยากจะทำมากๆเลย สิ่งที่เราอยากจะพูดมากๆเลย แต่ถ้าพูดไปหรือทำออกไปเนี่ย มันจะกลายเป็นการกดดันเขา ดังนั้นทุกอย่างมันก็เลยเป็นการที่เรากำลังแบกหลายๆอย่างอยู่ แบกความรู้สึกแบกอะไรอยู่นะคะ เราพยายามที่จะ balance ตัวเองให้ได้ เพื่อที่จะดึงดูดเขา เพื่อที่จะแบบ ให้เขาประทับใจในตัวเรา นะคะ ก็เหมือน เหมือน โอเค มันก็ทำให้เรารู้สึก ก็หนัก ก็เหนื่อย แต่ อยากเป็นเบอร์หนึ่ง อยากเป็นเบอร์เดียวในใจเขา นะคะ ข้อ เอ่อ บทสรุปเนาะ โอเค สี่เหรียญ Ace of Swords นะคะ The Star สี่ไม้เท้า คุณรอมากเลย คุณมีความหวังมากๆนะคะ และในอนาคตก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้ชัดเจนในเบอร์นั้น แต่จะกระเตื้องนะคะ จะดีขึ้น จะแน่นแฟ้นมากขึ้น คุณสามารถดึงดูดใจเขาได้มากขึ้น ดึงดูดความสนใจเขาให้มากขึ้นนะคะ กอดได้แต่อย่าแน่นเกิน อย่ารัดเกินไปนะคะ สิ่งที่คุณคิดปัญหาที่แก้หรือปัญหาที่มันจะเข้ามาเนี่ย คุณสามารถ เหมือนจัดการมันได้ก่อนปัญหาจะเกิด ควบคุม คอนโทรล สถานการณ์ได้ดี ก็รักษาจุดยืนตรงนี้เอาไว้นะคะ บทสรุปความรัก Free yourself นะคะ ปล่อยวางสิ่งที่คุณแบกอยู่เมื่อกี้ที่พูดไปเนาะ ว่าจะเป็นความคิดความรู้สึกคุณก็ มองตัวเองว่าให้คิดแบบนั้น ให้คิดแบบที่ ที่ตัวคุณไม่อยากจะ ไปเยอะกับเขา มีสเปซ คุณก็ต้องมีสเปซให้กับตัวคุณเองด้วยเช่นกันนะคะ ช่วงนี้นะ ช่วงปลายปลายเดือนเนี่ย อาจจะมีความโรแมนติก มีความรู้สึกดีๆ มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีได้เปรียบในช่วงนี้ โอเคค่ะ คลิปของมังกรก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ